สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องจิบจิบนะคะ วันนี้จิ๊บจะพาทำอาหารทานเล่นนะคะ คือเกี๊ยวทอดไส้หมูนั่นเองค่ะ เอาไว้ทานเล่นเป็นกับแกล้มก็อร่อยนะคะทำง่ายมากๆเลยด้วยค่ะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ก็จะมีหมูสับ น้ำมันงา แผ่นเกี๊ยว ต้นหอมซอย 3 เกลอ น้ำตาล ซอสหอย ซีอิ๊วขาว และผงปรุงรสหมูค่ะ พร้อมแล้วเราไปหมักส่วนของไส้หมูสับกันเลยนะคะ ใส่3เกลอลงไปค่ะ ก็จะมีรากผักชี1ราก กระเทียม3กลีบ พริกไทยเศษ1/4ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปในหมูสับ100 กรัมค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ผงปรุงรสหมู ซีอิ๊วขาว และซอสหอยนางรมค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็นวดให้เขาเข้ากันนิดนึงค่ะ นวดให้น้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันงาลงไปค่ะ ใส่ต้นหอมซอยลงไป ทีนี้ก็นวดให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันแล้วเราก็จะเตรียมไปห่อไส้กันเลยนะคะ ใส่ไส้ลงไปในแผ่นเกี๊ยวนะคะ จิ๊บใส่ประมาณครึ่งช้อนค่ะ ใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่เยอะกว่านี้คือเวลาทอดจะทอดไม่สุกค่ะ แผ่นเกี๊ยวข้างนอกจะไหม้ก่อน ไส้ยังไม่สุกค่ะ และถ้าใส่เยอะเกินไปเกี๊ยวก็จะไม่กรอบนะคะ ถ้าแผ่นเกี๊ยวใครมีแป้งมากก็สามารถขูดออกก่อนได้นะคะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ทาน้ำครึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็ประกบกันค่ะ ปิดให้มิดค่ะ ห่อไส้เอาไว้นะคะ ต้องห่อให้มิดนะคะ ไม่งั้นเวลาทอดไส้จะปริแล้วแตกออกมาค่ะ ห่อไปให้หมดเลยค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมไปทอดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปพอท่วมเกี๊ยวนะคะ ทอดน้ำมันร้อนไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ก็ใส่แผ่นเกี๊ยวลงไปนะคะ รอให้เหลืองแล้วก็กลับด้านค่ะ พออีกฝั่งหนึ่งเริ่มเหลืองก็กลับด้านไปมาค่ะ พอเหลืองได้ที่แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ สะเด็ดน้ำมันออกนิดนึงด้วยนะคะ ก็ทอดไปจนหมดเลยค่ะ เขาจะสุกเร็วมากๆเลยนะคะ จะเหลืองเร็วมากเลยค่ะ พอเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ก็จะเอาส่วนของไส้ลงไปจุ่มในน้ำมันค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็เสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะ จิ๊บเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มไก่นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นอาหารทานเล่นนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ